ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับได้เปิดใจหลังมติคณะรัฐมนตรีได้มีคำสั่งโยกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสิ้นเดือนนี้พร้อมระบุนะครับว่าจันทบุรีเป็นเมืองสงบมีการบริหารจัดการที่ดีอยู่แล้วซึ่งขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่สารงานต่อเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรและหนี้นอกระบบครับ
หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งโยกย้ายตามโผข้าราชการผู้บริหารระดับสูงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ ตำแหน่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจะโยกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้โดยมีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจะเข้ามาลงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นพ่อเมืองจันทร์ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดจันทบุรี หนึ่ง ปี สี่ เดือนได้กล่าวว่าหลังจากได้รับคำสั่งโยกย้ายรู้สึกมีความเสียดายโดยที่ผ่านมาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและดำเนินนโยบายตามสี่ยุทธศาสตร์หลักทั้งผลไม้อัญมณีการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวพร้อมกล่าวว่าการจัดกิจกรรมของดีเมืองจันทร์วันผลไม้ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์ผลไม้คุณภาพของจังหวัดจันทบุรีจึงสนับสนุนให้มีการจัดงานต่อไปและได้ของงบประมาณสนับสนุนจากภาคท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น สิบ ล้านบาทเพื่อให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดเหมือนดังปีที่ผ่านมามีการรับประทานผลไม้ฟรีเหมือนในปีก่อนซึ่งถือเป็นการสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรจากชาวจันทบุรีได้เป็นอย่างดีจึงอยากฝากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านต่อไปร่วมสานต่อกิจกรรมลักษณะนี้
ผมเองหนึ่งปีสี่เดือนที่ที่ผ่านมานี่ก็ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ในรูปภาคทุกภาคส่วนซึ่ง สิ่งที่มีคน ให้ข้อคิดไว้ว่ามาทำงานที่จังหวัดจันทบุรีก็หนึ่งก็ผลไม้ต้องราคาดีแล้วก็ไม่มีน้ำท่วม นะครับทั้งสองส่วนนี้ผมเองก็ได้ประสานความร่วมมือไปอย่างทุกภาคส่วนไม่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็เราได้สามารถที่จะ กำหนดยุทธศาสตร์ในการ ทำเป็นฮับของการทำผลไม้ส่งออก แล้วก็ทำให้มีรายได้ของผลไม้ค่อนข้างดีสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ฝาก ความหวังไว้ให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะสานต่องานของเราก็คือเรื่องของการ จัดของดีเมืองจันทร์วันผลไม้นะครับซึ่งเราได้ คิดนอกกรอบแล้วก็ ฉีกแนวไปจัดที่บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดไปหนึ่งปีแล้วนะครับปีที่สองก็ผมคิดว่าเราก็คงจะใช้สถานที่เดิมในการจัดเพราะว่า เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่แพร่หลายในทั่วประเทศแล้วนะครับว่างานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้ของเราเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้ระดับประเทศโดยเฉพาะการกินผลไม้ฟรีไม่อั้นนะครับซึ่งปีหน้านี่ผมก็ได้ เตรียมวางงบประมาณไว้สิบล้านบาทนะครับนั่นก็คือขอจากท่าน เงินอุดหนุนจากทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดห้าล้านบาทแล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับไม่ว่าเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลช่วยกันจัดเงินสมทบอีกห้าล้านบาทนะครับซึ่งสิบล้านบาทนี้ผมคิดว่าจะช่วยในการที่จะ จัดงานของดีเมืองจันทร์วันผลไม้ได้อย่าง นะครับเขาเรียกว่าดังระดับประเทศได้นะครับเพราะว่าปีที่สองแล้วนะครับ
นอกจากนั้นได้ฝากไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ร่วมสานต่อกับโครงการการสร้างฝายชะลอน้ำในลุ่มน้ำต่างๆเพราะจันทบุรีมีปริมาณฝนตกมากเป็นอันดับที่สามของประเทศแต่ถือว่าเก็บกักน้ำได้น้อยมากจึงส่งผลกระทบต่อการปลูกผลไม้ในหน้าแล้งที่จะมีน้ำไม่เพียงพอส่วนภาคการท่องเที่ยวและภาคอัญมณีไม่รู้สึกเป็นห่วงเพราะสองยุทธศาสตร์นี้มีภาคเอกชนและประชาชนที่เข้มแข็งการดำเนินการเป็นไปด้วยดีอยู่แล้วโดยเรื่องที่เป็นห่วงมากที่สุดคือปัญหาหนี้นอกระบบอยากให้ประชาชนร่วมกับราชการในการแก้ปัญหา
เรื่องที่สองที่จะฝากไว้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับซึ่งว่าน้ำเป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องชาวสวนและพี่น้องเกษตรกร แล้วก็จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีการปลูกผลไม้ที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศ ประเด็นสุดท้ายนะครับผมเองไม่ได้ห่วงนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องอัญมณีเพราะว่า ในสองส่วนนี้ นะเรามีภาคราชการและภาคเอกชน นะมีความเข้มแข็งแล้วก็ช่วยกันประคับประคองการทำงานให้เดินหน้าต่อไปนะครับผมห่วงประเด็นเดียวนะในเรื่องนี้ก็คือปัญหาที่ที่ ไม่น่าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีนะครับและผมเพิ่งทราบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือปัญหาเรื่องพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมือง นะเป็นหนี้นอกระบบ นะค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจผมก็ได้สั่งทีมงานลงพื้นที่เมื่อวันศุกร์นะครับที่สิบเอ็ดนะครับและวันเสาร์อาทิตย์สิบสอง สิบสามกันยายนที่ผ่านมาก็ เห็นข้อมูลแล้วน่าตกใจนะครับที่พี่น้องนะครับที่มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำไม่ว่าทำขนมไข่ทำขายไอศครีมขายก๋วยเตี๋ยวปรากฏว่าไปกู้หนี้นอกระบบนะกันมากนะบางราย นะครับครอบครัวหนึ่งไปกู้ถึง ห้าสิบสายสามสิบสาย
การดำเนินการเรื่องแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะจันทบุรีมีฐานทางเศรษฐกิจหลักคือภาคการเกษตรจึงต้องเร่งประชาสัมพันธ์ผลไม้ออกสู่ภายนอกทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อกระจายผลผลิตจึงเป็นหน้าที่สำคัญของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ที่ร่วมสานโครงการต่อไป ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีเวลสันทีมข่าว CTV รายงาน